สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพาอันมาเฮ็ดนกเอ่อกรงนกเลิฟเบิร์ดของแพนนี่ เพิ่นอยู่ในกรงน้อย อึดอัดสงสารเนาะสงสารบ่ สงสารบ่ อยากอยู่กรงใหญ่คือกรงน้อย อะโอ้อยากอยู่กรงใหญ่ โอ้แม่นแม่นแม่นว่าซั่นนั่นน่ะนั่นมันบ่ <laughs> ดีแม่นบ่ลูกดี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 เออดี ดีเนี่ยมักหลาย นี่นี่พ่อกำลังเฮ็ดให้อยู่นี่คุณพ่อบ้านกำลังเฮ็ดให้นี่นี่ นี่พวกแพนเอา ห้าสิบเอ้ยแปดสิบเซน เอาเข้าประตูบ้านได้เพราะว่ากลางคืนมันหนาวบ้านแพนนี่บ้านแพนประตูมันแค่แปดสิบ อืม อืม ยาว ความยาวเท่าใดนะ
หนึ่งเมตร
ยาวหนึ่งเมตรกว้างแปดสิบ เซน นี่เดี๋ยวอันแพนพามาเบิ่งคุณพ่อบ้านประกอบอีกรอบนึงจ้าตอนนี้กำลังวัดขนาดอยู่นี่ใกล้แล้วจ้านี่ไม้บ่พอ คุณพ่อบ้านเลยไปหาตัดไม้แบบที่ซื้อมาอันเทคานบ้านเอามาใส่ <laughs> นี่ สองข้าง นี่เดี๋ยวตอนประกอบมุงลวดแพนจะพามาเบิ่งอีกรอบนึงจ้ะกำลัง ใส่อัน เคลื่อนไปยังนะตาข่าย อันนี้ ของนกเลิฟเบิร์ดนี่แพนเอาพอดีตาข่าย จะได้บ่ต้อง ประกบกันยาก กำลังยิงนี่แพนใส่เศษไม้ฟ้าเชื้อราจากเห็ดอันบ้านนี่ หลายอยู่นั่น นั่น <laughs> คุณพ่อบ้านกำลังยิงอยู่เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวแพนพามาเบิ่งอีกรอบนึงจ้านี่ใกล้เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่นี่อันนี้ด้านหลังนี่ นี่ ถ้าไปซื้อก็หลายพันอันนี้แพนไปซื้อไม้พาเลทมานี่ ซื้อมาร้อยห้าสิบบาท ก็บ่พอ <laughs> นี่คุณพ่อบ้านเฮ็ดใกล้แล้วแล้ว นี่อันนี้ได้ค้อนไม้บักขามนี่ เป็นกิ่งเดียวกันกับของนกหงส์ยก นี่เสร็จแล้วจ้ากรงนกแพน นี่นี่อันนี้เอาเขาในบ้านเลย เพราะว่าเดี๋ยวน้องหนาวยามคืน นี่นี่นี่พากันไต่สนุกสนานเลยจ้า นี่ เบิ้งอัน <laughs> นี่ท้องเพิ่ม เบิ้งนางฟ้าพูน นี่ภาพก็บ่ชัดให้โอ้ยเนาะ ชัดแต่ท้องเพิ่มนี่แหละเนาะ พูนนางฟ้าเพิ่นไปอยู่ไก่โพด เอ๊ะนางฟ้า นี่ นี่นี่นี่อันนี้ท้องเพิ่ม <laughs> นี่ ดีใจหลายได้ กรงไม้ใหญ่กว่าเก่าพูนบิน อิสระขึ้น ที่แรกเพิ่นอยู่กรงน้อย <laughs> นี่เบิ่งเบิ่งแบบเต็มเต็ม นี่ อันนี้ล้อใส่หลังคาเมทัลชีต นี่นี่ฮันนี่ นี่ รอบ เบิ่งรอบรอบ ชึบนี่ อันนี้เฮาเฮ็ดแบบเพิ่งไม้แงนอันนี้เอาขาเฮายังบ่ได้ใส่เฮาเลยเอาเอาถุงรองก่อน นี่เดี๋ยว เฮามีงบประมาณเฮาค่อยเอา มาใส่อีกรอบหนึ่งจ้า ตอนนี้แผนซื้อใหม่มาบ่พอ ก็ได้เอาเศษ อันไม้อัดแน่เอาเศษ ไอ้อิหยังนะเขาเอิ้นคุณพ่อบ้าน ไม้ฟ้าเชื้อราเออนี่ นี่ นี่นี่นี่เบิ่งนางฟ้านางฟ้า อันนี้บ่แม่นอันนกลูกบอลแทนนี่นางฟ้านี่ นี่ แต่ว่าเพิ่นกะ เขาใกล้คนอยู่ แต่ว่าก็จะกัด <laughs> ไปละ ไอ้ต้องอ่ามาอีกละต้องเพิ่ม เพิ่มอยู่ใส่ลูก เพิ่มหาแม่เร็ว เพิ่ม เอาไปใส่วะ หาแม่แล้วมา มา เพิ่ม เพิ่มมาแล้วอ่าเพิ่มมาหาแม่นี่ลงเนี่ย เพิ่มมาหาแม่นางฟ้าหาแม่ก่อนเร็วมา นางฟ้าขึ้นมานี่เร็วมา มาเป็นบ่ มาเร็วเร็ว นางฟ้ามานี่เร็วมาลูก ไปแล้ว มาเร็ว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  เฉยๆไปใส่อีก มาขึ้นมา นั่นนั่นอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง เอามาหาข้างล่างติ ขึ้นมาข้างเทิง <laughs> พี่เพิ่มนั่งรอแล้วนี่ น้องเพิ่มนั่งรอแล้วมา โอ้ยเนาะ เออ มาขึ้นมา หาแม่เร็วมา หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว เอาไปละ
แย่งอะไรกัน
มา เดินมา เดินหาแม่เร็ว
แย่งอะไรกันนั่นน่ะ
เดินมาหาแม่เร็ว พี่เพิ่ม พี่เพิ่ม โอ้โหอย่ากัดเส บ่ได้ นี่ อันนี้ คลิปเฮ็ดกรงนกเลิฟเบิร์ดกะ แพนก็ขอจบแค่นี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพนนำแน่เด้อจ้า